ตอนนี้เราอยู่กับบางหมานะครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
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 อ่าเด็กครับเด็กครับ
ครับบางหมานี่ก็คือขับเรือให้เราตั้งแต่เช้า
ครับ
ครับผมแล้วก็
ซึ่งพี่ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญพยูนด้วยเขาตามหาพยูนมา
ใช่
ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
เจอไหม
ไม่เจอเลยเนี่ยเนี่ยปีปีนี้ปีที่ ยี่สิบเอ็ด หวังว่าจะเจอ ไม่ล้อเล่นล้อเล่น
อ่า
คืออ่าดูรู้แม้กระทั่งว่าเมื่อกี้น้ำกระเพื่อมว่าเป็นหิน
เจอ เออคือจำ
เออ
อ่า
จำไซส์ตรงนี้ได้หมดอะ
โอ้ใช่
จำได้หมดว่าตรงไหนคืออะไรยังไง
ผมว่ามัน
ไม่ได้จำได้แค่ไซส์นะเห็นเขาบอกว่าตั้งชื่อไว้ให้ทุกตัวแล้ว
ใช่
เฮ้ย
จำชื่อได้หมด
จำชื่อได้หมด
ประมาณกี่ตัวครับ
ชื่อได้หมด
อ่าตรงนี้มีอยู่สี่ห้าตัว
มีชื่ออะไรบ้างครับพี่
สี่ห้าตัว
อ่ามีอ่าเจ้าด่าง
เจ้าด่าง
เจ้าด่าง
อ่าเจ้าด่างแล้วก็น้องแดง
น้องแดง
อันนี้
อ่าแล้วก็อ่าเจ้าลาย
เจ้าลาย
เจ้าลาย
แล้วก็อ่าน้องดำ
น้องดำ
น้องดำ
อ่า
อ่าก็คือจริงเป็นเอกลักษณ์ตามตัว
ตั้งตาม
ครับ
เขาแหละถูก
จริงๆแล้วในตรงบริเวณจังหวัดตรังเนี่ยครับมีพยูนทั้งหมดตอนนี้เหลือกี่ตัวครับ
อ่าสองร้อยยี่สิบตัว
สองร้อยยี่สิบตัวโดย
โดยประมาณเยอะอยู่นะ
ครับผม
ประมาณ
อ่า
ถือว่าน้อยแต่ว่าคือเราเราสำรวจจากอะไรครับหมายถึงว่าแบบจำนวนประชากรที่มันชัดเจนคือยังไง
อ่าพยูนใช่ไหมครับเราก็อยู่กับพยูนก็ก็เช็คเช็คพยูนแต่ละจุด อ่าแล้วก็ก็ไปบวกกับทฤษฎีของทางราชการของอ่า
อ๋อ ครับ
อ่าครับ
ของตชของดรก้องเกียรติ
วิธีการนับของเขา
อ่
อ่าแล้วก็มารวม
ครับผม
า
กัน
ครับ
ใช่ก็ได้ก็ได้ได้นั่นกันพยูนเนี่ย
สองร้อยกว่าตัว
จะมา ผสมพันธุ์ปีละครั้ง
เฮ้ย
อ๋อปีละ
อ่าจะมารวมตัวปีละครั้ง
โอเค อ่ะแล้วตรงนี้หาดที่เราอยู่นี่คือเป็นจุดที่เจอเยอะที่สุดถูกไหมครับ
อ่าจะอ่าใช่ตรงเนี้ยจะเป็นอ่าพื้นที่อ่าบาตูปุเตะ
บาทูปูเตะ
อ๋อบาตูปูเตะซึ่งเอ่อผาที่อยู่ข้างหน้านี่คือ
อ่า ตู อ่าอันนี้สำหรับอ่าขึ้นไปดูดูพยูน
ขึ้นไปดูพยูน
อันนี้อีกวิธีหนึ่ง
ฮะ
วิธีวิธีแบบเนี้ยสำหรับเวลาตรงเนี้ยเป็นคลื่นเป็นคลื่นแล้วก็
มองไม่เห็นอ่า
มองไม่เห็น
ไม่สามารถทางเรือดูได้
เอาเรือออกได้
แล้วขึ้นไปยังไงครับเดินขึ้นไปครับ
อ่าดูได้สองวิธีอะไรครับ
เดินขึ้นไปครับ
อ่าเดินขึ้นไปครับ
ฮะเหรอครับ
ประมาณสักสิบนาที
ประเด็นที่พยูนที่นี่เยอะคือเพราะว่ามีหญ้าทะเลเยอะถูกไหมครับซึ่งประกอบด้วยอะไรบ้างมันมาหลายพันเลยถูกไหม
ครับผม อันนี้พันมะกรูดแบบชนิดใบมะขามใช่กินกินได้ด้วย
พันมะกรูด คนกินได้เหรอ
ครับคนก็กินได้เนี่ย
แล้วอันนี้อะไรครับ
ใบใบหญ้าคานี่สำหรับอ่าเวลาพายุนอนกลางคืน
นอนกลางคืน
ครับผมเวเวลาเขานอนเนี่ย
เขา
ครับ
ตัวเขาเนี่ยจะลอยถ้าว่าเขาเขาไม่คาบปากใบหญ้าคาไว้ตัวเขาจะลอยขึ้น
อ๋อ
อ่าก็ฉะนั้น
แล้วถ้าฆ่าจะจมเหรอครับ
ไม่ข้าวมันเหมือนให้อยู่กับที่อ่ะ
ถ้า ถ้าถ้าไว้เขาเขาก็อยู่กับที่ไง
อ๋อ
อ่าเขาจะคาบใบหญ้า
นึกออกแล้ว
คือเนื่องจากการดูพยูนนะครับเราต้องเงียบนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเป็นภาพไปนะครับเพราะเราต้องเงียบนิดนึงพยูนอยู่ตรงโดรนนะครับ เดี๋ยวบางก็จะดับเครื่องเรือนะครับหนึ่งคือเพื่อความปลอดภัยของตัวพยูนด้วยสองไม่ให้น้องหนีด้วยนะครับเราก็จะเอาพายเนี่ย พายเรือเข้าไปทำรายการมาห้าปีไม่เคยได้มีโอกาสมาดูพยูนเห็นสัตว์น้ำมา เกือบครบ ไม่เคยดูพยูนทั้งที่ในไทยเนี่ยมีตื่นเต้นมากครับตอนนี้ไม่นั่งแล้ว
ดังดังให้อยู่กับที่นิ่งๆ
อ๋อนี่อากาศหายใจ นี่วงวง
นู่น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 จับโลแล้ว ดูดูที่ดูดูที่ดู
โตแล้วเป็นคนทุกที่